คว้าปริญญา จบด็อกเตอร์ในวัยเกษียณ ทวนธน คำมีศรีเจ้าของตำนาน ไอ้หนวดเหล็กยังหล่ออมตะวัย 82 ปี แฟนหนังไทยยุค 90 คงมีน้อยคนที่ไม่รู้จักเขาคนนี้สำหรับทวนธน คำมีศรี อดีตพระเอกชื่อดังที่เคยฝากผลงานไว้อย่างมากมาย อาทิไอ้หนวดเหล็กด้วยลักษณะท่าทาง ทวนธนทำให้แฟนๆหลายคนต่างก็ชื่นชอบและติดตามผลงานของเขาอยู่ตลอด นอกจากนี้ทวนธน คำมีศรียังมีผลงานตามมาอีกมากมายหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นผลงานภาพยนตร์อาทิ ตี๋ใหญ่ กัณหาชาลี มุม หนึ่งของชีวิตใคร เมืองโพล้เพล้ เพชรเหนือเพชร สองตระกูลดิบ วลี อาจารย์เด๋อเจอพุ่มพวง พรหมสีหน้า นางสาวกะทิสด หน่วย 123 ครูปิยะ สิบคงกระพัน ลูกสาวเจ้าพ่อ พลทองดีใจซื่อ เป็นต้น นอกจากผลงานการแสดงแล้ว ทวนธน คำมีศรียังเคยฝากผลงานภาพยนตร์ที่เจ้าตัวกำกับเองอย่างเรื่อง โก๊ะตี๋วีรบุรุษอารามบอย ก่อนที่ช่วงหลังจากนั้นจะไม่ค่อยได้เห็นทวนธน คำมีศรีมีผลงานการแสดงใหม่ๆ มาให้ได้ชมกันอีกเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้น ความสามารถที่จะรับบทบาทต่างๆ ก็ลดน้อยลงตามไปด้วย โดยหลังจากที่เจ้าตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิงไทย ทวนธน คำมีศรีก็ได้หันไปทำงานที่ตัวเองชื่นชอบ หลากหลายอย่างและทราบมาว่าทวนธน คำมีศรีนั้น เคยรับราชการอยู่ช่วงหนึ่งและกลับไปเรียนจนจบ โดยเจ้าตัวได้หันไปทำงานช่วยเหลือประชาชนเป็นหลัก จึงไม่ค่อยได้ยินข่าวคราวของเจ้าตัวมากนัก ก่อนหน้านี้ก็ได้เพจดังนำภาพของทวนธน คำมีศรีมาเผยแพร่ ให้ได้เห็นกันอีกครั้ง ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบัน ทวนธน คำมีศรีอายุ 82 ปีเข้าไปแล้ว แต่ความหล่อของเขายังคงอยู่ไม่มีเปลี่ยนแปลงเลย และเชื่อว่าหลายคนยังคงจดจำและคิดถึง ทวนธน คำมีศรีอดีตพระเอกชื่อดังคนนี้ ที่เคยฝากผลงานไว้อย่างมากมาย และด้วยภาพจำของทวนธนทำให้แฟนๆหลายคนต่างก็ชื่นชอบ และติดตามผลงานของเขาอยู่ตลอด และแม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีโอกาสได้เห็นทวนธน คำมีศรีมีผลงานใหม่ๆผ่านวงการบันเทิงอีกแล้ว แต่ชื่อเสียงและความสามารถในการแสดงจะยังตราตรึงใจผู้ชมตั้งแต่ในอดีต มาจนถึงปัจจุบันได้อย่างไม่มีวันเลือนหายแม้จะไม่มีผลงานใหม่ แต่คนก็ยังย้อนกลับไปดูผลงานเก่าของเจ้าตัวอยู่เสมอ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ